แม่แล้วนะครับ
เฮ้ย แตงโมแตกหมดเลยอะ นี่ตั๊ก คุณอายุเท่าไหร่แล้ววะยังทำตัวเป็นเด็กไปได้อะ ไม่สิตอนนี้เราไม่ใช่แค่เสาหลักของครอบครัวแต่เราควรเป็นแบบอย่างให้ลูกเพื่อปลูกฝังให้ลูกมองโลกในแง่ดีพ่อที่สงบจะพัฒนาให้ลูกมีความมั่นคงทางอารมณ์เราต้องเป็นพ่อที่ดีให้ได้
ที่รักคือว่าฉันขอโทษนะฉันไม่เห็นว่าคุณถือแตงโมเข้ามาด้วย
ที่รักจริงๆมันไม่ได้ผิดที่คุณเลยนะ มันผิดที่ผมเองต่างหากล่ะที่จับแตงโมไว้ไม่แน่นน่ะ อีกอย่างคุณรู้เลยไหม แตงโมที่แตกแบบเนี้ยหวานเจี๊ยบเลยนะ
โอ้ จริงด้วยครับแม่ หวานเจี๊ยบเลยครับลองชิมดูสิครับ
ล้างกุ้งยังไงเนี่ยล้างก็ไม่สะอาดล้างใหม่เลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่คุณทำอะไรของคุณอ่ะทำไมไม่ทำให้เรียบร้อยอ่ะแม่ผมอุตส่าห์ตื่นเช้าเพื่อไปซื้อกุ้งมาเลยนะ ไม่ได้ แม่จะมาว่าภรรยาของเราไม่ได้ถ้าไม่มีคนเข้าข้างเธอเดี๋ยวเธอก็แอบเอาไปคิดแล้วเกิดอารมณ์ไม่ดี ทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพอีก
ใช่ไฟพูดถูก เรื่องแค่นี้ก็ทำไม่ได้
ใช่ เรื่องแค่นี้ถ้าทำไม่ได้อะต่อไปก็ ให้แม่ทำเองนะ ที่รักผมไปดูหมอดูมาหมอดูบอกว่าอนาคตของคุณอ่ะจะมีแต่ความสุขสบายเราไปกันเถอะที่รัก
ปะทะ ดูแม่แกสิวันๆไม่ทำอะไรใช้แต่เงินพ่ออย่างเดียวเลย
ย่าก็ไม่ได้ทำงาน ปู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรย่าเลยนะครับ
มากันแล้วเหรอครับพี่มาเจอเข้ามาครับข้างนอกอากาศร้อนเข้ามาเลยเข้ามาข้างในแอร์เย็นๆมากเลยครับ
แม่เซ็นผิดอีกแล้วเหรอโง่หรือเปล่าเนี่ย
แต่ลูกก็ไม่ได้บอกแม่นะว่าจะให้แม่เซ็นตรงไหนอะ
แม่คนอื่นเขายังเซ็นได้เลยแม่อะโง่
เติร์ด ทำไมพูดจาใส่แม่แบบเนี้ย
แล้วเตอพูดผิดตรงไหนอะแม่ภาษาอะไรอะทำอะไรก็ทำไม่เป็นทำเป็นแต่ร้องไห้อะ
โอ้ยพอได้แล้วไปกินข้าวกันดีกว่า
โอโซน
เอาหน่าพี่ลูกผมมันยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเดี๋ยวโตไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
พี่ว่าลูกแกไม่มีวันดีขึ้นหรอกเพราะถ้าต้นแบบเป็นแบบนี้ สำเนานี้จะดีได้ยังไงล่ะ รอบก่อนที่มาบ้านแกพี่ก็สงสัยแล้ว ว่ามันผิดที่เด็กหรือว่าผิดที่มีพ่อแบบนี้กันแน่
โอโซนถังขยะเต็มหรือยังอ่ะคุณเอาไปทิ้งให้ฉันหน่อยสิ
เออแป๊บนึงนะ พี่ไฟดูดิคันเบ็ดที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่สวยปะ
เติร์ดลูกนมกินหมดหรือยังเอาแก้วไว้ให้แม่ล้างมา
แป๊บนึงทำการบ้านอยู่
ไข่มุก เดี๋ยวพี่เอาไปให้เอง อะ
พี่ตั๊ก โอโซนเห็นพวกพี่มีลูกคนที่สองเนี่ยก็มาเร่งฉันอีก สภาพแบบนี้เนี่ยฉันไม่กล้ามีเลยอะ ลูกพี่ร้องนี่ หิวนมใช่ไหม เดี๋ยวน้าไปชงนมให้นะ แอร์เย็นมากเลยอะ ลูกพี่จะไม่ป่วยเอาเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ลูกพี่เนี่ยแข็งแรงตั้งแต่เกิดแล้ว
พวกพี่เนี่ย เลี้ยงลูกดีมากๆเลยนะ บัตเทอร์เองก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินวัยอีกด้วย
การเลี้ยงลูกเนี่ยมันมีหลายวิธี พวกพี่เนี่ยก็เป็นพ่อแม่มือใหม่เหมือนกัน ก็ลองผิดลองถูกนี่แหละ แต่ก็ยังดีที่ไฟท์เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมากเลยนะ
ครอบครัวพี่นี่น่ารักกันมากเลยเนาะ โอโซน นี่คุณเอาเงินเก็บทั้งหมดให้น้องคุณหมดเลยเหรอทำไมคุณไม่บอกฉันเลยอะ
นั่นมันก็เป็นเงินที่ผมเก็บมาปะผมจะให้ใครมันก็เรื่องของผมมันเกี่ยวอะไรกับคุณ อยู่บ้านเฉยๆให้ผมเลี้ยงไม่พอใจเหรอ
เติร์ด นี่มันทุ่มหนึ่งเลยนะลูกไปอาบน้ำนอนได้แล้วปะ
โอ๊ยเติร์ดเล่นอยู่ แม่ไม่ได้เป็นคนหาเงิน เงินทั้งหมดก็มาจากพ่อ แม่ไม่มีสิทธิ์มาสั่งเติร์ด
โอ๊ยโอ๊ยเติร์ดลูกเติร์ด
อายุแค่นี้ก็ทำร้ายเพื่อนจนเข้าโรงพยาบาลแล้วอะทำแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยนะเติร์ด
ก็เขาไม่ยอมฟังผมเองอ่ะ
หยุดพูดได้แล้วเติร์ด คุณครูคะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยทางเราต้องรับผิดชอบแน่นอนค่ะไม่หนีไปไหนค่ะ เติร์ดทำผิดก็ต้องขอโทษค่ะ นี่เป็น ค่ารักษาพยาบาลของเด็กคนนั้นค่ะคุณครูรบกวนคุณครูด้วยนะคะ
คุณคะ ครั้งหน้าให้คุณพ่อมานะคะ คุณพ่อควรจะรู้ว่าลูกเนี่ยมีนิสัยแบบไหนนิสัยแบบนี้ต้นแบบมาจากคุณพ่อแน่ๆเลย
ทำไมเรื่องแบบนี้คุณไม่บอกไม่เตือนผมอ่ะผมจะรู้หรือเปล่า และอีกอย่างเนี่ยผมก็เพิ่งเป็นพ่อคนครั้งแรก
ก็เพราะว่าไข่มุกเนี่ย เขาผิดหวังในตัวนายเกินไป จนเขาไม่อยากพูดแล้ว พูดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร พูดไปนายก็ไม่ฟังอยู่ดีอะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัวคือพ่อและแม่ พ่อให้ความรักกับแม่ คือก้าวแรกสู่พื้นฐานนิสัยของลูกเพราะลูกจะได้เห็นเป็นตัวอย่าง นี่พี่จะบอกอะไรให้ฟังนะ การศึกษาที่มาจากพ่อที่ดีคนเดียวเนี่ย ดีกว่าครูสอนเป็นร้อยคนเลย แกเป็นแบบเนี้ย ลูกแกเลยไม่น่ารักแบบนี้ไงล่ะ ลูกแกไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนนะ
เออ ที่รัก ผมขอโทษนะ ที่ผมทำหน้าที่สามีและพ่อที่ดีไม่ได้อะ ต่อไปผมจะปรับปรุงแล้วกัน เติร์ดขอโทษแม่สิ
แม่ครับขอโทษครับ
ฉันทนไม่ไหวแล้ว ถ้าคุณยังไม่สำนึกผิดเนี่ย อาทิตย์หน้าเราก็เจอกันที่หน้าอำเภอก็แล้วกัน ส่วนเติร์ดแม่ไม่เคยสอนให้เป็นเด็กไม่น่ารักแบบนี้นะ ลูกต้องทบทวนความผิดของตัวเองนะ แล้วก็เลือกเอาละกัน จะอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่
ที่รัก ที่รัก